บทที่ 1 เด็กคนนั้น วันนั้นเป็นวันทำงานวันสุดท้ายก่อนจะถึงวันหยุดยาวต่อเนื่องกันในเทศกาลปีใหม่ บรรยากาศในออฟฟิศดูจะยุ่งเหยิงวุ่นวาย มีเสียงพูดคุยปรึกษากันเป็นกลุ่มๆ และมีเสียงพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดหน้าคอมพิวเตอร์กันอย่างเคร่งเครียด แต่เท่าที่สังเกตดู ไม่มีตรงไหนเลยที่คุยกันเรื่องงาน อันที่จริงกลุ่มของผมก็ไม่ต่างกัน ปีนี้เพื่อนของผมที่ชื่อโอ๊ตเป็นคนวางแผนการท่องเที่ยวในครั้งนี้ พวกเขาชวนผมไปเที่ยวด้วยทุกครั้ง แต่เพราะช่วงที่พวกเราไปนั้นเป็นช่วงพีคสุดของฤดูท่องเที่ยว คนจึงเยอะมาก ความสนุกความตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสกับสถานที่แปลกๆใหม่ๆ จึงกลับกลายเป็นความหงุดหงิดน่ารำคาญเสียมากกว่า ทั้งที่เที่ยวที่กินไปที่ไหนก็มีแต่คนแออัดยัดเยียด ปีนี้ผมจึงยังแบ่งรับแบ่งสู้เรื่องที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ เฮ้ยทิม ตกลงเอาไง พรุ่งนี้ พวกเราจะออกเดินทางกันแล้วนะ เสียงโอ๊ตถามผมระหว่างมื้อเที่ยงที่พวกเราออกไปกินข้าวกัน บอกตามตรงนะ พอนึกถึงคนเยอะๆแล้วรู้สึกขยาดว่ะ ฉันคิดว่าปีนี้จะเที่ยวในเมืองดูแสงสีดีกว่า ผมปฏิเสธโอ๊ตแบบมีเหตุผล ปีนี้ฉันอุตส่าห์วางแผนไม่ไปจังหวัดยอดนิยมแล้วนะ รับรองได้ว่าไม่ค่อยมีคนแน่นอน แล้วแผนของฉันคือไม่มีการวางแผน ยังไงของนายวะ สันเพื่อนอีกคนในกลุ่มถามทันที เออ นั่นสิ เกตแฟนของสัน ซึ่งทั้งสองคือสมาชิกท่องเที่ยวขาประจำในกลุ่มเสริมทันทีเช่นกัน ทริปนี้เราจะท่องเที่ยวกันแบบ adventure โว้ย วันก่อนฉันไปซื้อเต็นท์มาหลังหนึ่ง นอนได้2คน แล้วฉันก็ไปยืมน้ามาอีกหลังหนึ่ง นอนได้2คนเหมือนกัน สำหรับนายและไอ้เกตอ่ะ ทริปนี้เราไม่มีการจองที่พักล่วงหน้าครับพี่น้อง โอ๊ตหันไปพูดกับสัน เพื่อนำเสนอธีมของทริปในปีนี้ ว่าไงนะ ไม่จองที่พัก นอนเต็นท์ เกตถาม ทำท่าตกใจ ฉันไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้ นอนเต็นท์มานานมากแล้ว ฉันไม่แน่ใจว่าจะไหวไหม เธอย้ำ ผมว่าดีนะเกต ผมเคยนอนสมัยเรียนมหาลัย น่าสนุกดีออก สันพูด ผมดูแววตาเจ้าสันแล้ว เขาเหมือนจะคิดล้ำหน้าไปหลายสเต็ป ถึงได้สนับสนุนอย่างออกนอกหน้าแบบนี้ ทริปฉันตั้งชื่อว่า 6 วัน 5 อุทยานพิชิต 4 ภู เป็นไงชื่อเท่ไหม ที่ที่เราจะนอนเป็นลานกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติทั้งหมด โอ๊ตบอกแผนการที่เพิ่งคิดได้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน เพื่อผมโดยเฉพาะ ระหว่างที่โอ๊ตกำลังสาธยายแผนการท่องเที่ยวแบบไม่ได้วางแผนของเขาอยู่นั้น สายตาผมก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุราว 8-9 ขวบ ยืนอยู่หน้าร้านอาหาร ซึ่งโต๊ะที่ผมนั่งกินกันนั้นเป็นโต๊ะสุดท้ายในร้าน องค์ประกอบของภาพที่เห็น จึงเป็นภาพของเด็กผู้หญิง หน้าตาผิวพรรณสะอาดสะอ้าน ยืนอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางภาพพอดี โดยเธอยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดจ้าในตอนเที่ยง มือข้างหนึ่งของเธอถือสิ่งพิมพ์หอบใหญ่เพื่อแจกคนที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมา โดยรอบขององค์ประกอบภาพ หากมองจากมุมของผมแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศแบบมืดๆ ของร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน เป็นตึกแถวแบบห้องเดี่ยวเก่าๆ เมื่อมองออกไปจึงเห็นเป็นช่องทางเดินเล็กๆ พุ่งตรงไปยังเด็กคนนั้นพอดี และทำให้ดูเหมือนว่ารอบๆตัวเธอนั้นสว่างจ้ากว่าบริเวณอื่น ผมยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปนี้ทันที ถ่ายไป 2-3 รูป ในใจคิดว่า ภาพนี้องค์ประกอบแปลกดี กะว่าจะเอาไปโพสต์ลง IG เสียหน่อย ผมเปิดย้อนกลับไปดูภาพที่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์นิดนึง และขณะที่กำลังจะปิดโทรศัพท์ ผมก็มองกลับไปยังเด็กคนนั้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นตอนนี้กับภาพที่ถ่ายในไปเมื่อสักครู่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เธอยังคงยืนนิ่งและมองตรงเข้ามาในร้านเหมือนเดิม โดยไม่ทันได้คิดอะไร สมองผมมันก็สั่งการให้ขาออกเดินไปหาเธอแบบอัตโนมัติ พอไปถึงหน้าร้าน ผมก็รู้ทันทีว่าทำไมถึงเห็นภาพของแสงที่จ้าขนาดนั้น เพราะแสงแดดตอนเที่ยงมันร้อนและจ้าจนแสบผิวหนังไปหมดเลย นิตยสารแจกฟรีค่ะ เด็กผู้หญิงคนนั้นชิงพูดขึ้นขณะที่ผมเกือบจะเดินถึงตัวเธอ ขอเล่มหนึ่งก็ได้จ้ะ ผมตอบ ในใจก็คิดแย้งขึ้นมาว่าจะเอาไปทำไมเนี่ย เธอไม่ได้พูดอะไรตอบ แต่ยื่นสิ่งพิมพ์ในมือให้หนึ่งเล่ม สิ่งที่เธอแจกนี้เป็นนิตยสารเล่มบางๆ หน้าปกเป็นรูปภาพเกี่ยวกับแฟชั่นวัยรุ่น ซึ่งก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้น เพราะละแวกนี้เป็นย่านแฟชั่นชั้นนำของกรุงเทพ ผมรับมันมาเหน็บไว้ที่รักแร้ พร้อมกับคิดว่าจะถามอะไรเธอสักหนึ่งคำถาม แต่พอเงยหน้าขึ้นมา ก็ไม่เห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว เห็นเพียงหลังไวๆหายไปในซอกตึก อ่ะ ผมเอื้อมมือและอ้าปากจะเรียกเธอ แต่ก็ยั้งไว้ แล้วเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะแบบงงๆ ไปไหนมาวะ โอ๊ตถามผมขณะกำลังนั่งลง ไปเอานิตยสารแจกฟรีมา ผมตอบไปแบบรู้ทั้งรู้ว่าเพื่อนๆจะมีปฏิกิริยาต่อสิ่งที่ผมทำอย่างไร ทั้งสามหันมาพร้อมกัน อุตส่าห์ลุกเดินออกไปเอาเนี่ยนะ โอ๊ตเหน็บเล็กๆ พวกนายไม่ต้องพูดแล้ว ฉันก็งงๆ ตัวเองอยู่เหมือนกัน ผมรีบตัดบทก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรอีก บ่ายวันนั้นทั้งวัน เจ้าโอ๊ตก็ส่งรูปสถานที่ที่จะไปเที่ยวพร้อมกับข้อความทำนองปลุกเร้าการท่องเที่ยวแนวผจญภัยเข้ามาในกลุ่มแชทตลอดเวลา ผมไม่ได้ตอบอะไรเพราะคิดว่าถึงอย่างไรก็จะไม่ไปอยู่แล้ว ก่อนเลิกงานในช่วงเย็น สายตาผมเหลือบไปเห็นนิตยสารที่รับมาจากเด็กคนนั้น เมื่อตอนเที่ยงวางอยู่บนโต๊ะ ในใจไม่ได้คิดอยากจะอ่านหรอก แต่มือมันก็เอื้อมไปหยิบมาเปิด ในความคิดมันบอกว่าก็เอาของเขามาแล้วนี่ แล้วก็เป็นอย่างที่คาดไว้ ไม่รู้อะไร ไม่รู้จะอ่านอะไร เนื่องจากมันเป็นนิตยสารแบบแจกฟรี เนื้อหา 70-80% จึงเป็นโฆษณาเกี่ยวกับเสื้อผ้าและกระเป๋าแฟชั่น ผมดีดผ่านแบบเร็วๆ แต่ก่อนจะผ่านไปถึงหน้าสุดท้าย สายตาผมดันไปสะดุดกับภาพเล็กๆ ประมาณแค่3 นิ้วภาพหนึ่ง ผมจึงรีบเปิดหน้านั้น กลับขึ้นมาดูอีกครั้งทันที